มาถึงจุดไฮไลท์ของบุญข้าวสากนะครับนะฮะ ตอนนี้เขาก็จะเอาข้าวสากไปแขวนในจุดต่างๆนะครับนะฮะ ไปแขวนตามต้นไม้นะครับนะตามไปดูกัน นี่ฮะ แล้วก็จะเรียก ตอนนี้ก็จะเรียกเอ่อ ญาติผู้ใหญ่ผู้ที่เสียชีวิต นี่
อาคาสิเม อากาสิเมยาติเมตังสหาจเม อานังทาคินัง
ไปแขวนตามต้นไม้แล้วก็นี้จะเก็บ
อาชา
ก็จะเก็บ
ในลนางวาโส
ข้าวสาก ดูข้างหน้าบ้านแล้วกัน
โก อายาวัญญาปลิเทวะ โคตาคินาเทนากังกังอิตปเตติตาเทคราตังอิตายาสตานาโส นิทาสิโตเปตานาป
ประมาณว่าเราเอาไปแขวน
ุชาจต ตาอุลาลาภ
ตามต้นไม้แล้วเราก็ไปหยิบของคนอื่นมา
รังจะเพียโห
อ่า ห้ามหยิบของตัวเองนะครับนะ
นะ
อ่าแล้วก็เรียกชื่อ ของบรรพบุรุษของเราที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับนะให้มารับบุญ
ปะปันเต
อ่า
เมนะปุญญกรรมเมนะอุปัชฌาย
นี่ นี่คุณยายเขาก็แลกเปลี่ยนกันเลยนะฮะ
ตา
<laughs>
ริโย
นี่ใกล้ๆเลย
ติตาจยะตตาปิยามานังสุริโยจันทิมาราจังตุระวันตานาราปิตาตัมมนารา
นี่ อ่า ไม่
เทวตายโมเมตตามนุสตา
อาจจะวางไว้ที่ต่างๆเลยนะ
ปะเตสะโวปัสสังนาปุญญกรรมเมนะ อาสุระเบเจวะตังอุปาทานังเตตานังเยสันตาเน นะธัมมายาวานิพพานะโตมะมัง อาคาเววายะตา
ฮะ
แขวนไว้ต้นไม้นะ
ตาโต ภเว
<laughs>
ภเวอุจุติ
อ๋อมีเต่าไปย่างน้ำก้นเถิงเนี่ย
อ้าวมาถึงเมื่อไหร่คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาฮอดแต่
สุเท
โอ้
หึงนั่น
พุทธา
สองมือแล้ว
นี่เว้นกันจักเทีย
ครับ
โต
ที่ลงใจกันไร
ตะโมนาโตสัจเจ
เรา เลย
เออ
สัมพุทโธ
เออเอา
วันนี้ใจนุชเอาไปนะน่ะ
นาสุตโตมามันเตตุสามานุภาเวนะมโรปาสังสังฆัง
แม่แม่ไปนะ เดียว ก็ใส่ถุง เอาคนละสองกล่องสามกล่องได้ปะ
เออเอาเอาเอาไปน้ำไป
มะนาวถ่ายไปให้น้องบีดดูหน่อย
เออเอาไปอวดน้องปิดดิ
เอาไปอวดน้องบีดไปนะ
ไปหาโคกเขานี่ละมันสมาชิกไปถ่ายคนละหลาย พี่น้องเขา
พ่อใหญ่อันพ่อแม่ได้ไปกินนี่พูดเลยเด้อเอาฝากไปให้แล้วเนี่ย
กินนี่พูดละไป
เนี่ยแล้วก็เอา
ไอ้ร้านเราไปให้เด้อ
ลูกสาวหลาฝาก
แล้วคราวนี้ก็จะเอาไอ้นี้ไปใส่ที่นา
แล้วเป็นยังเอาไปเออ
นะ เอาไปใส่ที่นานะครับ
ก็ไม่เห็นนี่มีตะเกียงน่ะ
ไปบ่เนี่ย
จะได้อุดมสมบูรณ์
ไปหมาแล้วไปวัดไงพี่
ไปวัดไป
ไป
ครับผม
ไป
ไปไป ช่วยกันมาเด้อ
อันนี้นี่ก็คือประเพณีบุญข้าวสากนะครับนะฮะ ก็สรุปง่ายๆก็คือ
เด็กมาเขา
การเรียกมาเด้อ
อ้วเลย
<laughs> เหมือนทำบุญให้บรรพบุรุษของเรานะครับที่ล่วงลับไปแล้ว
ตาดันนั่งได้เหมือน
ได้รับส่วนบุญได้รับอาหารนะครับนะ ส่วนข้าวสากไหนขอดูหน้าตาอันหน่อยอันนึง
เอาทางไหนติ
อ่า
เนี่ยครับเดี๋ยวเอาไปเขาก็ต้องแกะออก
นี่อันนี้มันจะมีหมากบุหรี่เออ
อ๋อ อันนี้จะเหมือนกันหมดทุกอันเลยเหรอ
เอออันนึงมันจะมี
เออ ฟังหนึ่งสิหมากพุเขา
กับข้าวมีทุกอย่าง
อ๋อมันมีสองอัน
กับเขามีผลไม้มีสองฟาง
เออ อันนี้มีกับข้าวอันนี้เป็นหมากพลูบุหรี่แค่นี้อันนี้เป็น
เออ
ผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราที่อยากใส่
เออ
อันนี้กับข้าว
อืม
อันนี้หมากกับพลูคือพวงหนึ่งจะเป็นอย่างนี้
จ้ะ ตัวนึงเป็นตัวผู้กับตัวแม่นี่ตัวแม่นี่ตัวผู้
อ่า อ่า อ่าโอเคครับผม
ไปเดี๋ยววุ้นสิบทัน
อ่าที่เหลือ
จ้ะ
มู
ไป ทางปลอดภัยเด้อลูกหลาน
อ่ะ
จ้าจ้าจ้า
เอ้ย
อ่า ครับผม
ไปไหนให้ได้ไปบ้านเอาเลย
ก็สรุปสรุปก็คือ ทำบุญหาบรรพบุรุษของเรานะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้บุญข้าวสากนะครับนะฮะ แล้วก็จะเอาไอ้ไอ้ที่เขาแขวนตามต้นไม้เมื่อกี้ เดี๋ยวไปใส่ไว้ที่นานะครับนะฮะไงก็อย่าลืมสืบสานประเพณีนะครับนะจากบ้านอีสานสำหรับคนอีสานทุกท่านแล้วกันนะครับอย่าลืมกลับมา บ้านเกิดนะ ครับผมขอบคุณที่ตามติดชีวิตบ้านๆแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ อ่ะครับผมว่าตอนนี้เราก็เอาข้าวสากนะครับนะที่ ไปแย่งกันมาเมื่อกี้นะครับนะครับอุ้ยร่วง ครับผมเอามาใส่ที่นานะครับนะฮะ นี่ เอามาใส่ที่นาเพื่อว่าให้ ผลผลิต นะงอกงามอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยเราก็จะมา ให้ทางด้าน เจ้าที่เจ้าทางนะครับนะ บรรพบุรุษของเรา อะไรมาทางนี้เลย ขึ้นมานะฮะ เราก็จะเรียก พ่อเรียกผู้ที่ บรรพบุรุษของเราที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้มา รับอาหาร นี่เอาที่ล่มๆเนี่ย ครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณ มีหมาก มีหมากมีพลูมีบุหรี่
อืม
นะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น จะเป็นกับข้าวนะฮะ นี่ ก็จะมีข้าวเหนียวมีพริกผลไม้มี ถั่ว
พ่อเอ้ยปู่ย่า
มีกระยาศาสตร์ มี
ยายยุน
มีอันนี้อะไรหมูปิ้ง
เจ้าที่เจ้าทางพี่บ้านพี่เรียนมากินเด้อ
นะมีฟักทองมี มีมัน
ยายบุญยายวุ่นก็ฝากมาฝากมาทุกคน
กระเทียม อ่า แล้วก็เรียก
มากินน้ำกันเด้อ
ญาติของเราที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับนะมา มารับ
ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งอีพ่อทั้งยายยุ่น
นะครับ
ทั้ง ยายหมาน
อันนี้เดี๋ยว
แม่เฮา
ขอห่อหนึ่งเดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางหน่อย ให้เจ้าที่เจ้าทางให้เจ้าที่ทางทางนี้ อ่าคนละฝั่งกัน
เอ้ยพี่นะ พากันมาอยู่มากิน
ครับเขาแค่แพ็คมาเป็นคู่นะครับนะนี่เป็นคู่อย่างนี้เลย นี่
มาเด้อ
เดี๋ยวเรา อันนี้ก็จะเป็น หมากผู้บุหรี่เนี่ยประมาณนี้เนี่ย
กินน้ำกันเด้อ
เนี่ย แล้วแต่จะใส่เลย อ๋อ เจ้าที่เจ้าทางผี ผีไร่ผีนานะ มาเด้อมารับ ข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานเอามาให้นี่นะ ช่วยดูช่วยแล บอป้านะ อยากมาอยู่แถวนี้เนี่ยอยากสร้างบ้านแถวนี้ไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ นี่ ผีไร่ผีนาเจ้าที่เจ้าทางนะเอามารับมากินกันเด้อ มาเด้อมากินแล้ว อืมทั้งพ่อทั้งยายยุ่นทั้งใครนั่นแหละนะ เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวจะมาใหม่เด้อมาเนี่ยดูปลา ปลาในสระเนี่ย เห็นไหมชอบสระมากเลยผม เนี่ย ชอบสระมากเลย ครับผม ยังไงก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะเดี๋ยวผมจะต้องเดินทาง กลับกรุงเทพแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ